หนูอ่ะจะกินขนมเปี๊ยะพ่อใช่ไหม หนูอ่ะหนูจะกินขนมเปี๊ยะพ่อหนูมาคุ้ยในกระเป๋าแม่แล้วหนูก็ก็ก็ลากไป ถ้าเกิดว่าแม่ไม่เห็นหนูก็จะไปหม่ำแล้วใช่ไหม ไม่ได้แซลมอนห้ามกินขนมเปี๊ยะแซลมอนห้ามกินของคนเข้าใจไหมลูกแซลมอนต้องกินแต่ของของแซลมอนมีอาหารเปียกอาหารเม็ด ขนมกรุบกรอบแล้วก็ อาหารแมวเลีย ขนมแมวเลียลูกทุกน้ำมันยังไปนั้นไม่ได้แซลมอนไม่ไม่ดื้อเลยแล้วตัวร้อนๆเป็นไรไหมลูก ไม่บายปะ ตู่เลี้ยงยังไงโดนยุงกัดเป็นนะนี่ปะเนี่ย ไข้ขึ้นเป็นพยาธิหนอนหัวใจอะไรป่ะเนี่ย หืม วันนี้ไม่ดื้อเลยเหรอหงอยเหรอเพราะว่าลงไปตอนเที่ยงเหรอ
นอนสบายใจ
สบายใจแล้วใช่ไหม แล้วให้แม่เกาท้องให้ไหมลูก
เอาหน่อยไหมเอาไม่อยู่คืน
อืม
นอนเล่นมันหน่อย
หนูเล่นกับมันจะไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วแล้วมันจนมันเอาตีนถีบหนูแล้ว นะแซลมอนแซลมอนลูกแม่ อืม อืมนอนนอนนอนวะ เมื่อกี้ไหนนวดแล้วมันไม่นอนแล้วลูกเอ้ย มัน ที่ไม่ให้มากินในห้องรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าแซลมอนเดี๋ยวนี้เวลามันเห็นเรากินมันชอบจะอยากจะกินตาม เข้าใจปะ